พ่อจ๋า มีคนมาเยี่ยม น้ำค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะคุณดอน ตาดีขึ้นหรือเปล่าคะ
แผลหายไปแล้วแต่ยังมองเบลอๆอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับ
คุณดอนไม่ต้องคิดมากนะคะ ฉันเชื่อว่ามันต้องดีขึ้นค่ะ
ผมก็ทำใจได้บ้างแล้วห่วงแต่ว่าดอลลี่จะลำบาก
พ่อ อย่าพูดแบบนั้นสิ เราต้องมีความหวังนะ พ่อต้องหาย ฉันจะหยอกยายพ่อทุกวันเลย
ขอบใจนะลูก
คือเราเพิ่งจะดีใจที่พ่อได้เลื่อนตำแหน่งอะจ๊ะ แต่พ่อไม่น่ามาเจ็บตัวเพราะหนูเลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยดอลลี่ถือซะว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นกรรมของพ่อก็ได้พ่ออาจจะเคยทำร้ายใครสักคนหนึ่งแล้วก็ต้องชดใช้เขา
คุณดอนเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะ
แม่ของดอลลี่เขาชอบพูดแบบนี้ผมว่าเป็นวิธีที่คิดก็ดีนะเวลาเราเจอเรื่องร้ายๆมันจะช่วยเราทำใจได้ง่ายขึ้น